สวัสดีครับ วันนี้บริษัท JS ของเรานะครับ มาส่งมอบเครื่องพ่นสี Powder Coat นะครับให้ลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างนะครับ มาแนะนำวิธีการใช้งานกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องพ่นสี powder coat ครับตัวนี้แนะนำวิธีการใช้งานนะครับขั้นตอนแรกก็คือต่อไฟนะครับ คือปลั๊กไฟ 220 โวลต์ปลั๊กไฟบ้านธรรมดา แล้วก็มีถังลมใช้ลมประมาณ 8 บาร์
ถังลมลูกค้าประมาณ 8 บาร์นะครับแล้วก็ต่อไฟต่อสายลมนะครับ
ใช่ครับ
ก็พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานขั้นตอนแรกกันนะครับ
อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็คือมีสายลม มีท่อส่งสีออกไปนะครับ ตัวนี้ก็คือสายลมยิงเข้าไป ดันสีขึ้นมาออกทางท่อนี้ออกทางท่อนี้ครับ ส่วนกระป๋องนี้ก็คือเป็นกระป๋องเก็บสี เก็บผงสี powder coat ก็คือเป็นสีผงสีฝุ่นนะครับ ตัวนี้สีฝุ่นก็ ตัวนี้เป็นกรองดักน้ำก็คือให้ติดกับเครื่องครับ ตัวนี้
ครับ มีกรองดักน้ำติดมาให้
มีกรองดักน้ำ
มีถังเก็บสีมาให้นะครับแล้วก็มีปืน
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นปืนพ่น
ครับ
นะครับ ตัวนี้ปืนพ่นก็คือปรับโหมดได้ข้างหลังมีโหมดตัวนี้คือปรับส่งที่เครื่องได้เลย สมมติเราพ่นสีอยู่สีออกเยอะเราก็ปรับโหมดลดลงให้สีบางลงก็ได้ ปรับเพิ่มขึ้นให้สีออกเยอะขึ้นได้
ก็คือควบคุมผ่านตรงปุ่มที่ปืนได้เลยนะครับว่าจะเพิ่มสีลดสีนะครับ
ใช่ ที่ปืนได้เลย ใช่ ก่อนใช้งานเราตั้งค่าที่เครื่องก่อน เราดูว่าชิ้นงานเรามากน้อยแค่ไหนก็คือชิ้นงานเล็กก็คือแท่งเหล็กแท่งเดียวชิ้นเล็กก็ป้อนสีออกบางๆหน่อยไม่ให้เปลืองสีก็ลมตามขึ้นนิดนึงใช่ครับถ้าเกิดลมเยอะไปสีบางก็พ่นสีไม่ออกไม่เกาะชิ้นงาน
ครับ
ถ้าเกิดพ่นสีหนาเกินไปลมน้อยก็เปลืองสีมันแค่เป็นฝุ่นออกไปก็เปลืองสีไป
ก็ต้อง balance กันนะครับโอเค
balance กันครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับ
balance ครับขั้นตอนแรกก็คือเปิดเครื่องนะครับon off ตัวนี้ครับon ก็คือกดตัวนี้ขึ้นมาครับ
กด on เปิดขึ้นมานะครับ
เปิดขึ้นมาครั้งแรกปุ๊บค่าพวกนี้ขึ้นมาก็คือ อันแรกนี่คือสีขาวก็คือตรงนี้เลยครับ เป็นแรงดันลมผมตั้งไว้ 50แรงดันลมก็คือบวกลบได้
ครับผม เดี๋ยวเราให้พี่ช่างปรับให้ดู
บวกลบได้คือตัวนี้ บวกลบได้
ก็กดขึ้นกดลงนะครับ
ใช่ครับ ส่วนสีตรงน้อยกว่าลมก็คือ40ผมตั้งไว้40 40
ก็คือปรับขึ้นปรับลงได้นะครับแล้วแต่
ปรับขึ้นปรับลงได้ครับ
การใช้งานหน้างานของลูกค้าด้วย
ส่วนปุ่มนี้ก็คือโวลต์ครับ K โวลต์นี่ก็คือกระแสไฟที่พ่นออกไปจากปืนแล้วก็ส่งไปที่ตัวโลหะ
ครับผม
ตัวนี้เป็น100โวลต์100 K โวลต์ก็คือเป็นไฟฟ้าสถิตนะครับตัวนี้
ครับผม
ต้องให้สีเกาะชิ้นงานเขาจะดูดหากัน ส่วนตัวนี้เป็นระบบไฟเหมือนกันตัวนี้ก็คือ balance กันคือตั้ง 100หมดเลย
ครับผม ครับผม
ใช่ครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ ส่วนปุ่มนี้ก็คือ ขีดยาวนี้ก็คือพ่นต่อเนื่อง
ครับ
กดปืนแบบยาวๆก็สีออกยาวๆ
ครับผม
ส่วนตัวนี้ก็เลือกโหมดไปปุ๊บตัวนี้คือพ่นกดปืนครั้งเดียวก็คือพ่นแล้วก็สีตัดแล้วก็พ่นต่อสีตัด
ก็คือพ่นแล้วก็หยุดพ่นแล้วก็หยุดนะครับโอเค
พ่นต่อ ใช่ครับ ส่วนตัวนี้คือสลับกันสลับคือยาวยาวหยุด ยาวหยุดครับสลับกัน อันนี้ผมเลือกหมวดเลขก่อน
มี3แบบนะครับ
มี3แบบ
ก็เลือกการใช้งานได้เลยเดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างนะครับใช้งานกันทีละฟังก์ชันเลยเดี๋ยวเริ่มจากฟังก์ชันแรกก่อน
ใช่ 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 แล้วก็ส่วนปุ่มนี้ก็คือพักเครื่องนะครับกดปุ๊บหยุดพักเครื่องแต่ว่าหน้าจอยัง standby อยู่
ครับ
พอเราเปลี่ยนชิ้นงานแขวนไว้ที่ราวเสร็จแล้วมาเปิด standby ต่อ
ก็เหมือนประหยัดไฟด้วยประหยัดลมด้วยนะครับ
ใช่ครับ ประหยัดไฟประหยัดลมด้วย
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ฟังก์ชัน1
ฟังก์ชัน1นะครับตัวนี้
โอเคเดี๋ยวเราจะลองให้พี่ช่างพ่นกัน
ตั้งโหมดไว้คือแรงลม50สีออก 40 ก็ห่างประมาณนี้ครับ
โอเค
พ่น
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูสีใกล้ๆนะครับสีเขาจะติดแบบนี้เลยนะครับสี powder coat นะครับก็คือสีฝุ่น โอเคเดี๋ยวเราไปฟังก์ชันที่2กัน
ฟังก์ชันที่2แล้วกดโหมดปุ๊บกดตัวนี้ครับ
ก็คือกดแล้วก็มันก็สลับมาเป็นฟังก์ชันนี้เลยนะครับโอเค
แล้วกด ประมาณนี้อันนี้ลมมันเยอะหน่อยครับก็คือโหมดนี้ก็คือสีออกเยอะปรับลงได้ครับตัวนี้
ครับผม
ใช่ครับฟังก์ชันผมเมื่อกี้ผมพ่นฟังก์ชัน1นะครับผมตั้งไว้50 40เราเลือกโหมดฟังก์ชัน2ก็จะเปลี่ยนโหมดทันทีเลย คือลมน้อยสีออกเยอะเมื่อกี้ผมลองกดดูว่าสีออกเยอะฟุ้ง
ครับ ใช่
กระจายเลยต้องมาปรับตั้งค่าตรงนี้เพิ่มอีกทีนึง
ก็คือแล้วแต่หน้างานลูกค้าด้วยนะครับแต่ถ้าแต่ละฟังก์ชันน่ะทางบริษัทเราโรงงานเรานะครับจะกำหนดค่ามาตรฐานมาให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าหน้างานว่าจะต้องเพิ่มลดตรงไหนก็สามารถปรับได้นะครับจูนได้
ประมาณนี้ครับโหมด2โหมด3อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะ
พอเริ่ม
ปรับไว้เท่าโรงงานเซตมาให้
ใช่ พอเรากดโหมด3ปุ๊บค่ามันจะเปลี่ยนทันทีเลยอันนี้30อันนี้70อันนี้สีออกเยอะเกินไปอันนี้ลมน้อยสีมันจะฟุ้ง
ครับ
นะครับผมลด สีเหลือ40ลม50ลม 50สี40 อันนี้โหมด3
โอเค ครับ หมวด3
ตอนนี้โหมด3เวลายิงเข้าไปแล้วเขาตัดเป็นจุดๆๆเป็นจังหวะ
เป็นจังหวะ โอเคครับ
เป็นแบบนี้ครับประมาณนี้
ก็3ฟังก์ชันนะครับก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็ค่าต่างๆก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่หน้างานลูกค้าด้วยว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกการพ่นสีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้พี่ช่างเสริมความรู้เล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับพวกสี
ใช่ครับ ใช่ ใช่
powder coat กับเครื่องพ่นสี powder coat เนี่ยมันดียังไง
สี powder coat นี้เป็นสีฝุ่นนะครับความแข็งของสีคือเกาะเหล็กเวลาใช้งานมันจะทนกว่าสีพ่นสีกาสีน้ำมันสีทินเนอร์นะครับตัวนี้มันสีแข็งกว่าแล้วก็มันอยู่ได้นานกว่า
ครับ
สนิมขึ้นยากกว่าตัวนี้เกาะเหล็กมากเลยเป็นไฟฟ้าสถิตปกติแล้วสีฝุ่นพวกนี้ต้องพ่นในตู้อบสีของเขาเพราะพ่นตามโล่งแจ้งลมเขาพัดมามันจะฟุ้งละอองสีมันจะเพ่นพ่านไปทางอื่นก็จะไม่เกาะชิ้นงานนะครับอบความร้อนอุณหภูมิ180องศาถึง200องศาอันนี้มาทดลองให้ลูกค้าใช้งานแบบชิ้นเล็กๆร้านมอเตอร์ไซค์
ครับ ใช่ก็คือเครื่องไซส์นี้นะครับจะเหมาะกับพวกชิ้นเล็กๆอย่างที่เราพ่นไปนะครับที่พ่นให้ดูนะครับก็อาจจะมีชิ้นกลางๆถึงเล็กนะครับก็เหมาะตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าชิ้นใหญ่ก็ต้องเป็นเครื่องที่ใหญ่ขึ้นมาอีก
ใช่ครับ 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 ปกติ ใช่ครับ
นี่นะครับก็เครื่องพ่นสี powder coat ของเรานะครับมีให้เป็น 3 ชิ้นเนาะมีปืนมีตัวเครื่องแล้วก็มีตัวถังเก็บสีนะครับพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับแต่รถเข็นเป็นของทางร้านลูกค้านะครับเราจะมีเป็นพื้นยึดมาให้นะครับเป็นพื้นวางแบบนี้นะครับของถังแต่รถเข็นลูกค้าเขาเอามาวางไว้บนรถเข็นนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับก็คือการใช้งานไม่ยากครับมีปั๊มลมมีสายไฟก็สามารถใช้งานเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับให้พี่ช่างแนะนำเพิ่มเติมก็คือวิธีการดูแลรักษาตัวเครื่องนี้นะครับโอเค
ใช่รถเข็น เครื่องตัวนี้นะครับก็คือ หลักๆเลยก็คือปืนนะครับปืนเขาพวกโหมดต่างๆก็ห้ามโดนความชื้นห้ามทำตกกระแทกปุ่มนี้เสียก็คือส่งผลให้ตัวหน้าจอเขาไม่สั่งงานมาตัวปืนนะครับส่วนหัวนี้ก็มีแถมไปให้เปลี่ยนได้ถ้าเกิดมัน ลูกค้าทำตกแตกก็คือผิดพลาดก็มีเปลี่ยนครับตัวนี้มีแถมไปต้องระวังหน่อยห้ามตกครับ
ครับ
เพราะตัวนี้เป็นไฟฟ้าสถิตนะครับเป็นเส้นลวดออกมา
ก็จะมีที่หนีบตรงเหล็ก
ตัวนี้ ใช่ครับที่หนีบตรงเหล็กด้วยครับตัวนี้
ใช่ไหม ก็คือไฟฟ้าสถิตนะครับ
ใช่ครับไฟฟ้าสถิตแล้วก็ส่วนสายลมเป็นทั่วไปครับเป็น8 มิลตัวนี้เป็นสายยางลูกค้าจะต่อให้ยาวกว่านี้ก็ได้ครับให้เครื่องตั้งอยู่ห่างๆชิ้นงานก็ได้ลากได้ครับต้องคู่กันกับสายไฟสายลมสายสี
ครับ
นะครับตัวนี้มาส่วน
ก็ต่อเพิ่มได้แต่ความยาวเราให้มาเท่านี้นะครับ
ใช่ครับ เท่านี้ครับเท่านี้ก็เลยลูกค้าใส่รถเข็นก็ลากตามชิ้นงานไปต่อสายลมให้ยาวก็ได้ครับก็เหมือนกัน
ใช่ ครับผม
ส่วนหน้าจอก็คือระวังพวกความชื้นพวกน้ำพวกนี้ห้ามไปตกโดนปุ่มของเขาเป็นปุ่มพวกนี้เป็นปุ่ม
เพราะเป็นหน้าจอด้วยแบบนี้นะครับ
วงจร ใช่ หน้าจอหมดเลยความชื้น
โดนน้ำอาจจะ
อาจจะรวนได้ครับกดรวนได้เพราะมันเป็นโปรแกรมของเขาใช่ครับตัวนี้ส่วนถังสีลูกค้าคนไหนที่ยังไม่เคยใช้ก็สมมติลูกค้าใส่สีเหลืองนะครับอันนี้ผมพ่นสีเหลืองถ้าเกิดลูกค้าจะเปลี่ยนสีแดงต้องเทสีออกให้หมดแล้วก็เอาลมเป่าในถังให้สีมันสะอาด
ครับ
ไม่สีมันปนกันไม่นั้นมันเป็นเม็ดสีนะครับตัวนี้ใช่ครับมันออกมาหมดเลยต้องเอาลมเป่าทำความสะอาดหมดเลยครับตัวนี้เป็นหม้อแรงดันก็คือฝาครอบเฉยๆมันไม่มีตัวล็อกก็คือลมมันเบามันดันตูดขึ้นมา
อื ม ครับ
ครับสายมีเก็บ3เส้น มาดูฝั่งนี้ สายข้างล่างก็คือเป็นลมดันตูดนะครับดันตูดให้สีเดือดไม่เป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเวลาเราคล้ายๆเราต้มน้ำอ่ะเคยเห็นไหม
ครับ
ให้สีมันเดือดอย่างนั้นแหละ ลมมันจะพ่นเข้าไปทำให้สีเดือดไอ้ลมเกินอันนี้ท่อปล่อยทิ้งได้เลย
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็ดันวาล์วจ่ายสีออก
ครับ
เป็นลมดันวาล์วจ่ายสีออกใช่ครับ
โอเค
แค่นี้เอง
ก็วิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับก็ทั่วไปพื้นฐานนะครับ
ใช่ครับ ทั่วไป ใช่ครับพื้นฐาน
ใช่
ตัวนี้ใช้งานไม่ยากก็โปรแกรมเขามีแค่นี้แหละ
เพิ่มความรู้ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ